เขาบอกว่าเขาสื่อได้รับสัญญาณมาว่าในแต่ละวันเนี่ย จะต้องสวมบทบาทถ่ายทอดตัวเองว่าเป็นใครเพื่อทำคอนเทนต์ แต่ต้องมีสื่อมีคลื่นอะไรที่จะบอกมาก่อนนะแต่เขาไม่ได้เคยบอกว่าเขากลับชาติที่แล้วเขาเคยเกิดเป็นนั่นเกิดเป็นนี่หรือเขาเคยเกิดเป็นอะไรยังไงไงเขาไม่ได้พูดว่าอย่างนั้นไปเข้าใจผิดเอง
อ่าเขาไม่ได้พูด ทนายสายหยุดมาทำไมนะคะ มามาเล่นหนังด้วยไหม
ไม่ใช่ทีแรกยังคิดว่าเป็นคนนั้นหรือเปล่า
เออใกล้เคียงใกล้เคียงเห็นหนวดคล้ายกันแต่เป็นทนายสายหยุดใช่ไหมไม่เข้าใจถูกเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเอาจริงเนี่ยความจริงวันนี้พี่มีเคสอื่น
อืม
แล้วเชิญทนายสายหยุดไว้
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วเมื่อวานเนี้ยทาง
ข้าพเจ้าทั้งสองเอง
พี่โดมอ่าแล้วก็น้องหญิงแล้วก็ทางอาจารย์เนี่ยท่านพี่เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เขาติดต่อมาเขาบอกเขาอยากชี้แจง
อ๋อเพราะว่า
อยากชี้แจงในมุมของเขาที่วันนั้นพี่ซาร่าไปออกโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัย
อ่าวันนี้เขาเลยมาขอชี้แจงในเปิดปาก
แต่เขาบอกเขาไม่ขอเจอใครไม่ขอปะทะใคร
อ๋อขอขอชี้แจงในมุมเขาอย่างเดียว
อ่าพี่ก็ก็ต้องหาคนกลางไว้ก่อนไม่ใช่คนกลางอ่ะหาเพื่อน
เหงา
หาเพื่อนนั่งด้วย
พี่กลัวเขาองค์ลงอีกเหรอ
ก็จะตามคุณอรัชพรก็กลัวคุณอรัชพรไม่ว่าง
<laughs> เป็นทนายสายหยุดแทน
ถ้ามาถ้ามาแล้วก็เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดการปะทะหรือเปล่าเพราะเขาไม่อยากปะทะ
<laughs> หนูจะไปปะทะอะไรเขาแล้วอ่ะ มาฟังคำชี้แจงจากฝั่งของอาจารย์น้องหญิง
อืม
ท่านพี่แล้วก็พี่โดมนะคะเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าโอ้โหคุณซาร่าเนี่ยสูญเงินไปกับพวกเธอกว่าสองล้านบาทไปอยู่บ้านเขาแล้วก็ไม่ยอมออกไปไล่ลูกค้าเขาออกด้วย
พี่โดม อ่า อืม
รถตรงรถตู้ก็ซื้อให้ใช้โดนลงโดนหลอกอะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะ
อืม
ฟังเรื่องราวจากฝั่งนี้บ้าง เขาบอกว่า คือก่อนหน้านี้ คุณซาร่าเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในศิษย์เอกของท่านพี่น้องหญิงและพี่โดมเลยนะ
ครับ
แล้วอยู่ก็ออกมาประกาศตัดความสัมพันธ์แล้วก็แฉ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 เลย
อืม
วันนี้อาจารย์น้องหญิงขอเปิดปากหน่อย
อ่า
ขอพูดหน่อยทั้งสามคนยืนยันว่า เอาความเข้าใจผิดก่อนนะ
อ่า
ขอแก้ความเข้าใจผิดก่อนนะตอนนี้เราทั้งสามคนไม่ได้ใช้คลื่นพลังบุญรักษาคนอื่นแล้ว
อืม
เพราะโดนห้ามมันผิดกฎหมาย
ไม่ได้รักษา
แต่
แต่
เราแค่ช่วยเหลือเยียวยา
ไปช่วยเยียวยา
ด้วยคลื่นพลังบุญเหมือนเดิมแต่เป็นการช่วยเหลือเยียวยา
อืม อย่ามาบอกรักษานะ
มันไม่ใช่รักษาส่วนพลังที่เอามาเยียวยาผู้คนนั้นแต่เดิมได้รับจากพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
อันนี้ก็ถูกห้ามว่าจะไปบิดเบือนอ้างอิงพระพุทธศาสนา
ก็ไม่ได้ใช้คลื่นพลังจากพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์แล้ว
ใช่จากใครอ่ะ
ตัวเอง
หืม
ท่านพี่และน้องหญิงเอง
และน้องหญิงท่านพี่ตอนนี้ใช้ด้วยอำนาจของข้าพเจ้าทั้งสอง
ครับ ตอนนั้นน้องหญิงเคยเคยบอกว่ารับพลังบุญจากพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แล้วก็จะอะไรนะ
ใช่
ด้วยอำนาจของ
ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอะไร
อำนาจของข้าพเจ้าทั้งสองเอง
อ่าไหนลองลองให้ฟังหน่อยอ่ะ
เอาเวอร์ชันเดิม
ลองหน่อยลองหน่อยเอา
ก็เป็นเวอร์ชันเดิม
ของ
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจของข้าพเจ้าทั้งสองดวงจิตดวงธรรมทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะขออำนาจของข้าพเจ้าทั้งสองจงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้ถึงดวงจิตดวงธรรมทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
ตัวเองแล้ว
พี่อุ๋ยให้ให้เขา ท่องให้ฟังกี่รอบ
ข้าพเจ้าทั้งสอง
รอบเดียว
หนูฟังไม่ทันอ่ะ
ก็เดิมเนี่ยเขาบอกเขาเคยใช้คำว่าด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เดี๋ยวนี้ก็เป็นด้วยอำนาจของข้าพเจ้าทั้งสอง เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ไปอ้างอิง พระพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธศาสนาไปรักษาคนแล้วเขาเป็นอำนาจของเขาทั้งสองในการไปเยียวยาคน
แปลว่าตอนนี้คลื่นพลังบุญเมื่อก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาได้รับเหมือนเป็นเขาใช้คำว่าอะไรอายาสวรรค์ลิขิตสวรรค์
เขาเป็นพลังบุญพลังควอนตัม
อ๋อควอนตัมแล้วก็
สื่อไปถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ได้
อ่ะแต่ตอนนี้ไม่ใช่พลังของพระพุทธเจ้าห้าห้าพระองค์แล้ว
ยังมีพลังบุญอยู่แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้สื่อกับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ของเขาเองสองคน
ถูกต้อง
แล้วเขาเองสองคนไม่ใช่มนุษย์แล้วเหรอ
ก็เขาบอกเขามีพลังมีพลังบุญ
มายังไงอ่ะ
ไม่รู้มา
เพราะก่อนหน้านี้ได้มาจากพระพุทธเจ้าข้างบนสั่งมาให้มาช่วยคนคือตอนนี้ มีเอง
มีมีเนี่ยโอ้เห็นหน้าโต๊ะเห็นหน้าโต๊ะของของน้องหญิงเขาไหมหน้ากระดาษนะสี่ห้าแผ่นน่ะโอ้เขาเขียนมาเป็นแผนผังแบบคลื่นของเขาแบบไหนคลื่นดีคลื่นร้ายคลื่นอะไรแบบเยอะแยะไปหมด
ที่แล้วที่มีในดังใน TikTok เขาก็มีแผนผังในควอนตัม
นั่นแหละ
อ่าโอเคอ่ะประเด็นนี้จบนะไม่อ้างอิงพระพุทธเจ้าแล้วใช้คลื่นพลังบุญของน้องหญิงและเด็กพี่ท่านพี่
ไม่ได้รักษาใครเป็นการเยียวยา
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คนเนี่ยโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์เธอเยอะมากเลยว่ายังปกติดีอยู่ใช่ไหม
ยังไงอ่ะ
ตลกหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
มาบอกว่าเกิดเป็นลาพันเซลเป็นบาร์บี้มันไม่มีอยู่จริงมันเป็นเรื่องแต่ง
พี่ซาร่าบอก
อ่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์เขาเยอะมาก
อ่าแล้วได้บอก
เขาบอกว่า
ได้บอกใครต่อใครว่าอันนี้อันนี้เราพูด
เอาจริงๆนะที่ต้องบอกว่าในอดีตเกิดมาเป็นแบบนั้นแบบนี้เป็นเพราะว่า
เพราะ
ต้องเขียนนวนิยายสอนทำลงในโซเชียล ซึ่งก่อนที่จะเขียนคอนเทนต์เนี่ยก็ต้องถามท่านพี่ด้วยว่า น้องหญิงเป็นตัวนั้นได้ไหม เป็นตัวนี้ได้หรือเปล่า ให้ท่านพี่ตรวจคลื่นดูก่อนถ้ามีคลื่นบอกว่าน้องหญิงขอเป็นบาร์บี้ได้ไหม
โอ้เหรอ
แล้วท่านพี่มีคลื่นมาคือ อ่าแปลว่าเป็นได้
เป็นได้
แต่ถ้าบอกว่าน้องหญิงขอเป็นไดโนเสาร์ได้ไหม
ถ้าเงียบก็
ไม่มีคลื่นเป็นไม่ได้อ่า ส่วนเสื้อผ้าหรือเครื่องแต่งกายเนี่ยอุ้ยเธอลงทุนเองซื้อเองสั่งซื้อเองบางทีบางส่วนก็มีลูกศิษย์ซื้อมาให้เหมือนกัน
ไม่ได้เอาเงินพี่ซาร่า
ไม่มีไม่มีใช้เงินตัวเองจ้า
คือพี่ซาร่า
เออ อ่ะจบไหมจบไหมเรื่องราพันเซลเรื่องบาร์บี้จบไหม
อ่า
ทำคอนเทนต์สอนทำ
คนไปเข้าใจผิดเอง
อ่าถูกต้อง แล้วที่ไปคุณซาร่าไปบอกว่า อาจารย์น้องหญิงบอกคุณซาร่าว่าในอดีตเกิดเป็นไดโนเสาร์
อ่า
อ่า
แล้วยังไปเจอกระดงกระดูกอะไรนะ
อาจารย์น้องหญิงก็ชี้แจงว่า คุณรู้จักการอุปมาอุปไมยไหม
ยังไง
ที่บอกว่าอดีตชาติเกิดเป็นไดโนเสาร์เนี่ยเพื่อต้องการจะแสดงให้เห็นว่า ทุกอย่างล้วนแล้วมีเกิดแก่เจ็บตาย งงไหมไม่งงเนาะ
งง
งงเหรอ
ตอนนั่งฟังอยู่ยังงง
ก็แสดงให้เห็นไงว่า คือคนเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเป็นไดโนเสาร์มันก็มีเกิดแก่เจ็บตายเพราะงั้นในอดีตเราอาจจะเกิดเป็นไดโนเสาร์ก็ได้
เหมือนกับยกตัวอย่างอุปมาอุปไมยให้ฟัง
อันนี้หนูคิดเอง
เออเราเข้าใจเก่งนะเนี่ย
หนูคิดเอง อ่ะ ส่วนก้อนหินล่ะเออคุณอยู่ๆเดินไปหยิบก้อนหินมาก้อนหนึ่งแล้วบอกเนี่ยกระดูกไดโนเสาร์ หลายคนโอ้โหนี่นักเขาต้องเป็นนักอะไรนักโบราณวิทยาเหรอ
เออ
เออที่เขาแบบไปตรวจสอบมาเขาช็อกกันไปหมดเลยนะว่าฮะเหรอแล้วที่เขาขุดค้นเอาโอ้โหเอาแปรงปัดกันอย่างละเอียดยิบกันเขตเขิดอะไรนี่ศูนย์เปล่าแล้วเนี่ย
เขา
บอกว่า ก้อนหินก้อนนั้นน่ะใช้คลื่นตรวจดูแล้วมันเป็นกระดูกไดโนเสาร์ของคุณซาร่าจริงๆ
อืม
เกิดแก่เจ็บตาย กระดูกไดโนเสาร์
อืม
และตอนนั้นน่ะตอนที่บอกไปคุณซาร่าเองก็บอกเข้าใจ แต่พอมีพลังงานลบเข้ามาปุ๊บนะ
เป็นยังไง
ไม่เข้าใจเลย
คือเหมือนก็บอกว่าโอ้เมื่อก่อนตอนอยู่ด้วยกันตอนดีๆกันเนี่ย
เออ
พูดอะไรก็โอ้โหเข้าใจหมดเอออ๋อหมกหมดพอมาวันเนี้ยแม่ไม่เข้าใจซะแล้ว
อืมไม่เข้าใจแล้ว
อืม
พี่เข้าใจไหมคะ
ก็เข้าใจเหมือนที่บอกน้องเนี่ยแหละ
อ้าวถ้าไม่เข้าใจพลังงานลบนะพี่เป็นคนมีพลังงานลบเลยนะเข้าใจไหม
<laughs> เข้าใจก็ได้
อ่าพี่มีพลังงานบวกทั้งนั้น
อืม
จบไหมเรื่องไดโนเสาร์จบไหม
อ่าจบจบ
อ่า
อืม
เอาเรื่องอยู่บ้าน
อ่า
โอ้เรื่องนี้คนก็คอรหากันเยอะว่าโอ้โหคุณ
พี่ซาร่าบอกอ่าให้มาช่วย
เยียวยา
เยียวยารักษาอ่าเยียวยา
กดไหลย้อน
แล้วมั่วนิ่มอยู่บ้านเขาเลย
เออไม่ยอมออกเลยอยู่ยาวเลยคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างโหคุณต้องเป็นคนยังไงเนี่ย
ห้าหกเดือน
เที่ยวไปอยู่บ้านเขาแบบเจ้าของเขาไม่ยินยอมเนี่ยแบบนี้มันต้องเรียกว่ายังไง
อืม
อ่ะขอชี้แจง นี่ไม่ได้อยู่แบบหน้าด้านหน้าทนอยู่นะ
แล้วอยู่ยังไงอ่ะ
ก็คุณซาร่าเป็นฝ่ายชวนให้อยู่เองอ่ะ
มีหลักฐานนะเปล่า
มีเป็นคลิปตอนที่คุณซาร่าพูดกับคนอื่นว่าคุณซาร่าให้น้องหญิงกับท่านพี่และพี่โดมมาอยู่ที่นี่
ว่าใครจะมาหา มาหาอาจารย์ค่อนข้างยาก
เ
ลองคิดนะเจ้าคะถ้าไม่เชิญคนไม่รู้จักกันเราจะอยู่มาได้ถึงห้าเดือนเหรอ และยังมีคลิปที่เรานัดรวม เอฟ ซี พูดคุยธรรมะสนทนาธรรมชาติธรรมะกันเนี่ยให้ผ่อนคลายเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเชิญอาจารย์อยู่ที่นี่และคนไม่เชิญแล้วจะมาให้ ถวายข้าวถวายน้ำได้ยังไง
เออนี่เห็นไหมมันปกติเหรอ
ความจริงเธอเอาคลิปมาให้ดูด้วย คลิปขวามืออ่ะ
ไม่ใช่ว่า
อ๋อแต่อยากฟังคลิปขวามือมีเสียงไหมคะอันนั้นคลิปหลักฐานใช่ไหม
เพราะมีตัง หรือว่าเพราะมีที่อยู่
ใช่
ที่มันดูดี
อันนี้ลองดันเสียงขึ้นนี่
ไม่ใช่เพราะความมหัศจรรย์เกิดขึ้นความศรัทธาก็มาพี่ก็คิดอยู่ในใจแล้ว ว่า คืออยากให้อาจารย์อยู่ อยู่เพื่อที่ว่าคนอื่น คือถ้าเป็นบ้านสมมติว่าเป็นบ้านบ้านพี่บ้านส่วนตัว จะยากนะเจ้าค่ะว่าใครจะมาหามาหาอาจารย์ค่อนข้างยากแต่นี่พี่เปิดเป็นร้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟปุ๊บใครอยากมาไม่ต้องโทรแบบไปได้ไหม คือมาได้เลยมาดื่มกาแฟมานั่งฟังมาเคลียร์ก็เป็นความคิดที่ว่าอาจารย์จะได้ช่วยเหลือเยียวยาคนอื่นด้วยประมาณนี้ก็มีความคิดก็เลยเชิญท่าน เชิญท่านอยู่ท่านก็เลยอยู่แต่ท่านบอกว่า
นี่ไง คือทางทางฝั่งน้องหญิงเขาบอกนี่ไงหลักฐานบอกเชิญท่านอยู่นี่ไง
การที่เชิญท่านอยู่ ไม่ใช่ว่า
จะมาหาว่ามั่วนิ่มอยู่ได้ยังไง
เพราะมีตังค์
อืมก็คือถ้าฟังจากคลิปนี้ย้ำว่าฟังจากคลิปนี้ใน
หรือว่าเพราะมีที่อยู่ ที่มันดูดี
อืม
ท่อนที่ที่ตัดมาตรงนี้ก็คือเหมือนคุณซาร่าพูดทำนองว่า
ไม่ใช่ มันอยู่ที่พลังงานบุญของเราด้วย
ก็เออก็เนี่ยให้อาจารย์มาอยู่เพราะว่าอย่างบางทีเวลาอาจารย์ไปอยู่ในสำนงสำนักเนี้ยคนจะไปหาทีก็
เศรษฐี มหาเศรษฐีระดับ ที่รวยมากในเมืองไทยมีเป็นหมื่นล้าน
สมมติถ้าเป็นบ้านอย่างเงี้ยมันก็ต้องโทรมา
อืม
เชิญท่าน
ถามใช่ไหมว่าเออไปได้ไหมสะดวกหรือเปล่าแต่เนี่ย
ท่านก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าพลังงานบุญเขาไม่ได้มี
พี่ซาร่าเปิดเป็นร้านกาแฟไงใครอยากจะมาหาอาจารย์มาได้เลย
พอ งั้นพี่ก็มีความรู้สึกก็ดีใจ
อืม
มานั่งรอมานั่งกินกาแฟคือมาได้เลยไม่ต้องโทรถาม
เราไม่ได้มีถึงขนาดนั้น แต่เราก็มีพลังงานบุญที่เชิญท่านอยู่ได้
นี่บอกเนี่ยมีคำว่าเชิญให้อยู่นี่ไง
ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นความศรัทธาก็มา
อืมเอาจบไหมคะเรื่องเรื่องให้อยู่บ้านฟรี
พี่ก็คิดอยู่ในใจแล้ว
อ่าอ่าได้
จบเนาะ
อืมคน
ว่า
หมดเงินไปสองล้านกว่าบาทโอ้นี่คนก็วิพากษ์วิจารณ์อีก
คืออยากให้อาจารย์อยู่ อยู่เพื่อที่ว่า
ทีซาร่าบอก
เหมือนกัน
อื่น
อ่าล้านกว่าบาทถ้ารวมรถตู้ด้วยก็รวมเป็นสองล้านกว่า
คือถ้าเป็นบ้านสมมติว่าเป็นบ้าน บ้านพี่
เอออ่ะ
สร้างดงสร้างหนังปั้นหุ่นอะไรอีก
นี่โหอาจารย์นี่บอกโอ้นี่ขอชี้แจงเลยนะ
จะยากนะเจ้าค่ะ ว่าใครจะมาหา
ว่ายังไง
มาหาอาจารย์ค่อนข้างยาก
ไม่ได้หมดกับอาจารย์น้องหญิงกับท่านพี่หรือว่าพี่โดมเลย
แต่นี่พี่
เคยส่งไลน์มา
ไอ้ที่พูดมานะรายจ่ายของคุณซาร่าเองทั้งนั้น
อะไรยังไงบ้างส่งมาให้
อยากดูหลักฐานไหมคะ
อืม
นี่เอาแชทมาให้ดูเลยเขาเขียนมาละเอียดยิบ มาไล่เรียงนี่เงินใช้ส่วนตัว สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ให้ปลาน่าจะเป็นคนนะคะ สามแสน บาท
พี่ปลาที่เล่น teaser นั่นแหละที่มีหนวดอ่ะ
อ๋อนั่นคือพี่ปลาอ๋อให้คุณปลา
อืม
สามแสน ทองปลาคือทองคุณปลาเหรอคะ
ซื้อทองให้ปลา
อ๋ออีก สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทค่าไฟ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทหญ้าเทียม สองหมื่นสี่พัน บาทล้อรถ ห้าหมื่น บาทแต่งรถ ติด อะไรไม่รู้ สามหมื่นแปดพัน บาท
อืม
ค่าไฟรถเพิ่มอีก เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ บาทค่ารถตู้ แปดแสนสองหมื่น บาทรวมทั้งหมดส่วนตัว เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ส่วนที่หมดไปเท่าที่มีบิลก็ลงให้อาจารย์ดูที่ไม่มีบิลก็ไม่ได้เขียนลงไปค่ะก็หมดไปประมาณสองล้านกว่าในไม่ถึงสองเดือนค่ะถ้ายังคงใช้จ่ายแบบนี้ก็คงหมดในไม่กี่เดือนค่ะเพราะต้องจ่ายค่ารูปปั้น ค่าทำหนัง ค่าห้องที่ต่อเติม ไว้
อืม
แล้วก็มีอีกแชทหนึ่งคือมันก็จะตัดมาแบบขาดๆเกินๆนึงเพราะพิมพ์มายาวๆนะคะก็บอกว่า สามพัน ต่อมื้อถึงกินที่เซเว่นเข้าหลายรอบทั้งกลางวันกลางคืนก็ สองพัน กว่าทุกวันค่ะถ้าน้ำมันรถอีกไปครั้งหนึ่งไกลๆก็ เจ็ดถึงแปดพัน ค่ะอาจารย์ถ้ายังคงใช้จ่ายแบบนี้โดยที่ไม่มีรายได้เข้ามาพี่ก็คงจะต้องลำบากค่ะกลัวว่าถ้าขายตึกไม่ได้ทันตอนที่เงินหมดก็ไม่รู้จะหาจากไหนค่ะอาจารย์ทำยังไงให้ร้านมีลูกค้าคะ อาจารย์พี่กลัวหมดเงินยังขายอะไรไม่ได้แล้วไม่มีเงินค่ากินค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินแล้วไปต่อไม่ได้ค่ะอันนี้คือพี่กลัวค่ะอาจารย์ถึงเราอยากไปต่อแต่เราต้องไปต่อกับเงินอยู่คนเดียวคนอื่นไปต่อไม่ต้องใช้เงินสักบาท อย่าง
ก็คือชื่อคน
อ๋ออย่างชื่อคนอย่างอ๋ออย่างแดงอย่างพี่โดม
ชื่อแดง กิติเดช
อย่างกิตติเดชปลา
เป็นพวกลูกศิษย์ของฝั่งอาจารย์เขา
เอ็ก แต่พี่คนเดียวที่ต้องใช้เงินค่ะ
คืออันเนี้ยเหมือนกับทางฝั่งอาจารย์น้องหญิงเขาเอาแชทมาให้ดูยืนยันว่า ไอ้รายจ่ายทั้งหมดเนี่ยพี่ซาร่าเนี่ยเขาเคยพิมพ์มาให้ดู
อืม
เพื่อจะบอกว่าเขามีรายจ่ายอะไรบ้างซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับกับทางฝั่ง น้องหญิงท่านพี่พี่โดมเลยนะเห็นไหม
เอ๊ะ
ค่านู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมาเหมารวมว่าหมดไปกับกลุ่มพวกพวกทางฝั่งเธอทั้งหมดได้ยังไงแต่แต่พี่ซาร่าบอกไอ้รายจ่ายทั้งหมดเนี่ยมันก็หมดกับทางฝั่งพวก
เอ๊ะแต่แต่
อาจารย์นั่นแหละ
คือเท่าที่อ่านอันนี้เอาเท่าที่อ่านจากแชทที่ส่งมาให้เลยนะคะที่บอกว่า
พวกน้องหญิงนั่นแหละ อืม
ถ้ายังคงใช้จ่ายแบบนี้ก็คงหมดในไม่กี่เดือนค่ะ อันนี้เหมือนไม่ได้เป็นการใช้ตัวเองไหม แบบถ้ายังคงใช้จ่ายแบบนี้อาจจะหมายถึงเราทั้งหมด
อืม
หรืออาจจะบอกอาจารย์ในฐานะที่เราเป็นคนถือเงินว่าอาจารย์ถ้าพวกเรายังใช้จ่ายแบบนี้เนี่ยเงินน่าจะหมดในไม่กี่เดือนหรือเปล่า
แต่ทางทางฝั่งของอ่าน้องหญิงนี่เขาก็เหมือนกับมองว่าอ้าว ก็วันนั้นก็ใช้จ่ายก็ใช้จ่ายแต่ว่าถึงวันนี้จะมาทวง ก็มันใช้จ่ายโดยเสน่หาหรือให้โดยศรัทธาหรืออะไรยังไงหรือเปล่า แล้ววันนั้นก็เคยถามเขาบอกกับผมในรายการบอกว่าพอเนี่ยเขาบ่นมาแจ้งรายละเอียดมายาวเหยียดเลยก็ยังถามอยู่ว่าอ่าถ้าอย่างนั้น ไปไหมอ่าฟังทางฝั่งอาจารย์น้องหญิงพี่โดมออกก็ได้ไม่อยู่ก็ได้แต่เขาก็บอกให้อยู่ต่อ
อ
แต่สุดืท้ายทางฝั่งพวกเขาเนี่ยก็เลือกออกไปเองผมถามว่าออกไปเพราะอะไรทะเลาะอะไรยังไงหรือเปล่า
ม เออเออ
เขาบอกอ่าเปล่าแต่เพราะว่าได้ตรวจสัญญาณตรวจคลื่นพลังบุญแล้ว ในพื้นที่ของพี่ซาร่าเนี่ยเหมือนกับคลื่นมันเริ่มลดลง อะไรต่างๆเนี่ยเขาต้อง move ต่อเขาต้อง move ไปที่ใหม่ซึ่งตอนนี้เขาก็ไปอยู่ที่ใหม่ของเขาแล้ว
อ่าแล้วคุณไม่ไปเติมคลื่นให้เขาเหรอ
เขาบอกเติมไม่ได้ต้องไปต่อต้องไปที่อื่น
อ๋อแปลว่าแปลว่าพวกคุณต้องไปหาคลื่นใช่ไหมเป็นเหมือนเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่ว่าโอ้อยู่ตรงนี้ไม่มีสัญญาณแล้วเราต้องไปหาคลื่นใหม่
ใช่ถูกต้อง อ่า หมดละที่นี่หมดละต้องไปที่ใหม่ละ
อ๋อแปลว่าถ้าคุณไม่มีแล้วเวลาคุณไปคุณจะคุณจะใช้คลื่นตรงนั้นจนหมดด้วยไหมหรือคลื่นจะหมดด้วยตัวเอง
แต่ในมุมพี่ แต่ในมุมพี่ซาร่าก็อ้าว
ใส่มงใส่อะไรเงี้ย
ไปแล้วเหรอ แล้วฉันล่ะ
คือเราต้องมี
อ
character
หมดไปเท่าไหร่ล่ะอย่างเนี้ยอ่า
ืม อ่ะอันนี้คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ว่าสองล้านเอาเรื่องรถตู้ล่ะ
อืม ครับ
ที่บอกเขาต้องซื้อให้เพราะอาจารย์น้องหญิงบอกต้องซื้อรถให้ใช่ไหม
บอกต้องมีพาหนะ
เรามีงานออกรายการเนี่ยการเดินทางเนี้ยเราก็ให้พี่ซาร่า
อาจารย์น้องหญิงบอกเคยเตือนคุณซาร่าแล้วว่าอย่าซื้อแต่คุณซาร่าก็ซื้อมาแล้วบอกว่าเซอร์ไพรส์
เช่ามาเอง
แล้วเวลาเดินทางไปออกรายการหรือไปทำธุระเนี่ย พวกน้องหญิงเนี่ยเอาเงินให้ตลอดนะ
ได้ค่าออกรายการมาให้พี่ซาร่าตลอดเขาอ้างว่าอย่างนี้
อืม
รถตู้เนี่ยก็คือพี่ซาร่าซื้อเซอร์ไพรส์
ซื้อเซอร์ไพรส์
ไม่ได้ซื้อให้
เซอร์ไพรส์ไม่ได้ซื้อให้
อืม
แล้วทีเนี้ยตอนนั้นน่ะเราเรามีงานออกรายการเนี่ยการเดินทางเงี้ยเราก็ให้พี่ซาร่า
อืม
นะเพราะ
อ่าคันนี้คันที่มาไทยรัฐ เช่ามาเองนะ
เช่ามาเอง
ใช่ไม่ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่คันของพี่ซาร่า
ไม่ใช่พี่ซาร่าไปคืนแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตถามแล้วที่ว่าไปอยู่แล้วเขาบอกว่าหมดค่าใช้จ่ายไปเยอะนู่นนี่นั่น
มีค่าใช้ มีบิล
เออ
เป็นค่าใช้จ่าย
วันนี้เดี๋ยวได้
แกบอกว่า
ส่วนไหน
ชี้แจงเลย
แกบอกหมดล้าน
เดี๋ยวให้พี่โดมเนี่ยพี่โดม
นี่คือ
หมดล้านกว่า
แกนักข่าวเก่า
ให้
รวมรถตู้ด้วยเป็นสองล้าน
นี่นี่คือไลน์นี่คือไลน์ที่พี่ซาร่าไลน์มาหาอาจารย์
รถตู้เนี่ย
อืม
นะ
ก็คือ
ครับ
ก็บอกว่า
พี่ซาร่าซื้อเซอร์ไพรส์
คืนไปแล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นชื่อเขา
อืม
ซื้อมาเซอร์ไพรส์เขาเอง
เซอร์ไพรส์ไม่ได้ซื้อให้
เรื่องสร้างหนังล่ะที่บอกให้คุณซาร่าลงทุนสร้างหนังให้อีก
เออ อืม
การเดินทางเงี้ยเราก็ให้พี่ซาร่า
อ่ะ ไอเรื่องสร้างหนังเนี่ยอาจารย์น้องหญิงบอกว่าเดิมทีเนี่ยกลุ่มของอาจารย์น้องหญิงก็ทำหนังสั้นกันอยู่แล้วก็คือในรีลใช่ไหมใน
นะ
ไอ จี อ่ะ
ใช่ครับ
ไอละครทำอ่ะ
ละครทำ
เออแล้วคุณซาร่ามาเห็นก็เลยบอกอุ้ยพี่สร้างหนังให้ดีกว่า
ว่า
มีหลักฐานนะ
อืม
ไม่ได้พูดเองเองนะมีแชทกลุ่มที่คุณซาร่าพิมพ์เข้ามา
อืม นี่
ข้อความแบบนี้
ไม่ต้องกังวล
ใช่เราไม่ต้องกังวล
นี่โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ความจริงมีพี่โดม
คนบุญชาติสุดท้ายคือพี่มีข่าวดีมาบอกค่ะคือพี่กำลังจะสร้างหนังของอาจารย์ทั้งสองชื่อตำนานอาจารย์น้องหญิงซึ่งพี่ไม่อยากเห็นแก่ตัวโดยการสร้างตบะและบารมีไปคนเดียวพี่อยากแบ่งปันให้ทุกคนได้สร้างบารมีด้วยค่ะคือพี่จะสร้างเป็นประเดิมก่อนคือสาม อี พี ซึ่งพี่สร้างสาม อี พี นี้ผู้กำกับและตากล้องกับพี่รู้จักกันดีเลยให้ราคาพิเศษเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโดยสร้างแต่ละครั้งต้องสาม อี พี ในการเดินทางมาแต่ละครั้งพี่อยากให้ลูกศิษย์กิตติมศักดิ์ของอาจารย์ในหลายๆท่านที่มีฐานะในการเงินและการงานได้ร่วมสร้างคนละสาม อี พี
อืม
จะได้สร้างตบะและบารมีของตัวเองได้ด้วยค่ะ เพราะในแต่ละตอนคนสร้างก็ร่วมเล่นเองพร้อมกับอาจารย์ซึ่งโฟกัสอาจารย์และคนสร้างเป็นตัวเด่นในการสร้างสาม อี พี ของตัวเองไปเลยค่ะ แต่การสร้างในราคานี้คือสร้างที่บนเขาสวรรค์คาเฟ่ แต่ถ้าต้องเดินทางไปสร้างที่ต่างจังหวัดตามสถานที่ของคนสร้างคือจะต้องเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทพร้อมดูแลค่าอาหารและที่พักให้คนในกองถ่ายค่ะ
อืม
และใครจะร่วมสร้างบารมีในสาม อี พี ของตัวเองกรุณาลงชื่อตามลำดับค่ะเพราะจบของพี่สาม อี พี ก็จะได้ร่วมลงมือเขียนบทต่อไปและพร้อมเมื่อไหร่ก็ถ่ายได้เลยค่ะลงกันสร้างบารมีกันเยอะๆนะคะ
นะคะ
เขาเขียนนะคะ หมดคิวของคนบุญชาติสุดท้ายเมื่อไหร่พี่ก็จะสร้างต่อไปตามกำลังค่ะตอนนี้ให้โอกาสคนอื่นก่อนค่ะ คนละสาม อี พี ค่ะ ไม่ต้องร่วมจ่ายกับพี่นะคะ
นะ
สร้าง
นะคะ
ก็เขาเขียนนะคะ
<laughs> เขาเพิ่มไหม
ร่วมจ่ายกับพี่นะคะ
อืม
สร้างเองค่ะ เอาคนที่พร้อมนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็เขาเขียนนะคะ แจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ ขอบพระคุณมากมากค่ะ
อืมคือเธอยืนยันว่าเนี่ยเป็นแชทที่พี่ซาร่าบอกว่าไปหาคนสร้างหนังให้ได้แล้วแต่เขาบอกต้องสร้างครั้งหนึ่งเนี่ยสาม อี พี
ระดมทุนอยู่นะ
อ่าสาม อี พี ก็แสนห้าเธอพี่ซาร่าเป็นคนประเดิมก่อนสาม
เออ
อี พี แรก
ค่ะ
อ่าลองฟังดู
พี่ซาร่าแกอยากสร้างเกิดไอเดีย แกก็เลยออกความคิดว่าต้องสร้างหนัง
อ๋อยืนยันว่าพี่ซาร่าเป็นคนบอกให้สร้าง
ใช่
ไม่ได้ไปบอกให้เขาสร้าง
ใช่ ไม่ได้บอก
ยากไหมเล่นหนังยากไหม
ไม่ยาก มันเป็นไปเอง
โอ้เป็นไปเองเลยฮะ
ใช่ มันออกมาเอง
inner มันออกมาจากข้างในอือหือ
inner เองเลย คือที่บอกว่าร้องไห้หรือหัวเราะเนี่ยก็คือ inner คือมันเป็นพลังงานที่เราอยากสื่อให้ทุกคนได้เข้าใจถึงคลื่นความถี่ที่มีความถี่สูงมากสูงมาก แล้วทุกคนสัมผัสได้
คือไอ้สาม อี พี เนี้ย
แกอยากสร้างเกิดไอเดีย
เสร็จแล้วด้วย
ค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้ว
แกก็เลย
อี พี หนึ่งก็สิบนาทีกว่า
ออกความคิดว่า ต้องสร้าง
อย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
คือลงจากสวรรค์ลงมา
ไม่ได้บอก
แล้วก็มาเข้าป่าแล้วก็มาเจอ
มันเป็นไปเอง
อาจารย์
มันออกมาเอง
ท่านพี่อ่ะ
ค่ะ
ที่ว่ากราบทงกราบเท้าถือพวงมาลัยมาอะไรมาเนี่ย
คือที่บอกว่าร้องไห้หรือหัวเราะเนี่ยก็คือ
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้
inner
อาจารย์น้องหญิงเขาบอกว่าลิขสิทธิ์ก็อยู่กับพี่ซาร่า
คือมันเป็นพลังงานที่เราอยากสื่อให้ทุกคนได้เข้า
ค่ะ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปฉายที่ไหนอะไรยังไงอันนี้ก็แล้วแต่ใครอยากดูเต็มๆสาม
ใจถึงคลื่นความถี่ที่มีความถี่สูงมากสูงมากแล้วทุกคน
อีพีก็ต้องไปขอพี่ซาร่าเอง
อา เพราะว่าอันนั้นก็เป็น
อ่า
เป็น
แกอยากสร้างเกิดไอเดีย
เอ่ออี พีที่พี่ซาร่าเป็นคนสร้างนะคะ
แกก็เลย
แต่ตอนนี้เราเพิ่งได้เห็นตรงนี้นะคะ
ออกความคิด ว่า ต้องสร้างหนัง
อ๋อยืน
อา
ดิ
มันก็มีประเด็นเรื่องส่วนตัวอีกค่ะพี่อุ๋ย
อ๋อมีอะไรอีกอ่ะ
คือจริงๆก็ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าจำกันได้ตอนนู้นเลยที่เขาเป็นข่าวช่วงแรกอะ
อืม
จำได้ไหมที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า โอ้ เป็น เขาเป็นอะไรนะพี่อุ๋ย เขาเป็น เป็นคู่กันหรืออะไร เขาไปเจอกันในป่าแล้วเขาก็เหมือนเป็นคู่กันอะที่ต้องออกมาช่วยเหลือคนน่ะ
เออ ต้องอยู่คู่กันเหมือนหยินกับหยางแต่มันจะจะคู่กันหยินหยางอะไรยังไงถึงขั้นต้องอาบน้ำด้วยกันเลยเหรอ
เออ ใช่ เขาเคยพูดว่าอย่างเวลาอาบน้ำเนี่ยคือสนิทกันมาก
อาบน้ำให้กันเลยเหรอ
เด็ดพี่เนี่ยต้องอาบน้ำให้น้องหญิง
อืม
คนก็เลย ตอนนั้นคนก็สงสัยไปรอบนึงแล้วว่า คือน้องหญิงอาบน้ำเองไม่ได้หรือว่ายังไง
เขาก็ยืนยันว่าเด็ดพี่อาบน้ำให้เขาจริงท่านพี่ท่านพี่อาบน้ำให้เขาจริง
เออ ท่านพี่ท่านพี่อาบน้ำให้เขา มาวันนี้เจออีกครั้งเราก็เลยถามว่าเอาจริงๆตกลงไอ้คู่กันที่ว่าหยินหยางเนี่ย เอาถามตรงๆเลยนะ
อืม
เออคบกันไหม เป็นกันแบบสามีภรรยาอย่างนั้นไหมคบกันไหม
ตกลงอยู่กันในสถานะไหนแน่
เออ
ยังอาบน้ำให้กันไหม
เออ ยัง ยังอาบน้ำเองได้ยังน้องหญิง หรือว่าท่านพี่ยังต้องอาบให้อยู่ น้องหญิงยืนยันว่าไม่ได้คบหากับท่านพี่ แล้วเวลานอนเนี่ย ไม่ได้นอนกันสองคน
เอากี่คนอ่ะ
สามนี่ไง
อ๋ออย่างนี้นะ
ภาพหน้าจอเนี่ยสาม
อืม
ชายสองหญิงหนึ่ง นอนเรียงกัน
ครับ
ส่วนเรื่องอาบน้ำอ๋อตอนนี้อาบน้ำเอง
อาบเป็นแล้วเหรอ
ได้แล้ว
อาบเป็นแล้วเหรอ
จะบอกว่าอาบน้ำเองเป็นแล้วก็ไม่ได้เพราะเขาอาบน้ำเองเป็นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาบไม่ได้
อ๋อเหรอ อ๋อแต่ตอนนี้อาบได้แล้ว
ตอนนี้อาบน้ำเองคนเดียวได้แล้วค่ะมีคนตั้งประเด็นว่าท้องปะเนี่ยอันนี้อันนี้มาไงประเด็นเนี้ย
หืม เป็นข่าวลือ
เป็นข่าวลือว่าท้องเหรอ
เออเป็นข่าวลือว่าว่าท้องน้องหญิงท้อง
หรือชุดหรือเปล่าชุดมันอาจจะดูแบบว่า เอ
ดู
อ
อวบๆขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างนี้ไหมอ่ะลองฟังเขาตอบนะคะ
อะไร
อันนี้ไม่ได้เรียกสามีภรรยา
คือ
เป็น
เขาเรียกว่าทำงานด้วยกันน้องหญิงท่านพี่มีพันธะซึ่งเรามาตอบแทนกันซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันเพราะเราปรารถนาไม่เกิดแล้ว
เป็น เป็นอะไรกันนะมันจะเป็นอะไรกันนะ
เรา จะเรียกว่า
มากกว่ามากกว่าแฟนมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
ไม่ไม่ใช่เหมือนมนุษย์
ไม่ใช่เหมือนมนุษย์
คือเราไม่ได้มีเรื่องของกามราคะแล้ว
อาจจะถามยังไงดี ไม่ได้มีอะไรอ่ะถ้าพูดตรงๆคือไม่ได้มีอะไรกันมีไหม
แล้วไม่ได้มีไม่ ไม่
ไม่มีก็พี่โดม
ไม่มี
ไม่มี
ก็นอนข้างอยู่ทุกวันเด็ก
พี่โดมก็นอน
สามคน
ใช่
สามคน
แต่ไม่ได้อาบน้ำแต่ไม่ได้อาบน้ำกับเขา
ไม่ได้ไม่ได้อาบด้วย
เออเขาอาบกันสองคน
ไม่เดี๋ยวนี้ก็คือน้องหญิงอาบเอง
ไม่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
แต่เดี๋ยวนี้อาบเองแล้ว
แล้ว ใช่เพราะพลังงานเราแข็งแรงขึ้น
ข่าวลือไงตอนเนี้ยลือไปด้วยซ้ำว่าท้องหรือเปล่าด้วยซ้ำได้ยินข่าวไหม
เออน้องหญิงไม่ได้ท้อง
คนพูดเอง
คนพูดเอง
อ๋อ
ไม่ได้มีอะไรกันจะท้องได้ยังไง
พลังงานเขาแข็งแรงขึ้นเลยอาบน้ำเองได้
ใช่เมื่อก่อนอาบไม่ได้
อ๋อแปลว่าก่อนหน้านี้พลังงานไม่แข็งแรงเลยต้องให้คนอื่นอาบน้ำให้
ท่านพี่มีพันธะซึ่งเรา มา
อืม
ตอบแทนกันซึ่ง
นี่ความจริง
แปลว่า
กันและกันดูแลซึ่งกันและกันเพราะเราปรารถนาไม่เกิดแล้ว
พี่อุ๋ยพลังงานแข็งแรงมากนะที่อาบน้ำเองได้ตั้งแต่เด็ก
เรา
โอ้เหรอ
หรือหรือไม่พี่พี่ก็ไม่แข็งแรงเหมือนกัน
โอ้
ทุกวันนี้พี่อาบน้ำเองไหม
พี่อาบน้ำเอง
อ่าแปลว่าพลังงานแข็งแรง
พี่ป๋องก็ไม่ได้อาบน้ำเอง
พลังงานไม่แข็งแรงไง
อ่าแกบางช่วงแกก็อาบเองบางช่วงพลังงานไม่แข็งแรงแกต้องหาคนอาบน้ำให้
อ่าแปลว่าถ้าวันไหนเราอาบน้ำเองได้ให้เรารู้ว่าอ๋อวันนี้พลังงานเราแข็งแรง
<laughs> เบิร์ดณัฐพงษ์นี่ยิ่งไม่แข็งแรง
เหรออุ้ยช่วงนี้เขาป่วยอยู่อย่าไปว่าเขา
อ๋อเออว่าป่วยอยู่
ไม่สบายไม่สบาย
หายเร็วๆนะเบิร์ดนะ
อืม
<laughs> ไม่ค่อยอาบน้ำเองเบิร์ด
อ่ะตอนนี้ทั้งสามคนบอกยังไม่อยากเจอคุณซาร่าเพราะว่าพลังงานสั่นสะเทือนไม่เท่ากัน
ลองคิดนะเจ้าคะถ้าไม่เชิญคนไม่รู้จักกันเราจะอยู่มาได้ถึง
คือพี่ซาร่าเนี่ยเขาอยากเจอ
พลังงานหรือแผ่นดินไหวเนี่ย
สามคนนี้เขาบอกเขาไม่อยากเจอเพราะว่าถือว่าพลังงานเนี่ยไม่เท่ากันแล้วคือต้อง move ละต้องออกมาจากพี่ซาร่าแล้ว ดีดออกจากกรุ๊ปจากไลน์อะไรไปหมดแล้ว
เขาบอกว่า มันต้องเป็นคลื่นบวกเท่านั้นเอ้านี่ก็เข้าใจว่าถ้าเกิดสมมติเราเป็นคนคลื่นบวกเราไปเจอคนคลื่นลบอ่ะ
นั่นนะยิงธนูใส่เลยเห็นไหมล่ะ
เราเราก็ต้องไปช่วยให้คนมีคลื่นลบกลายเป็นคลื่นบวกไม่ใช่เหรอ
ปึ้งเข้าไปนะ คุณยิงใส่หน้าแล้วน่ะ
ไม่ใช่ก็แล้วถ้าเราเป็นคลื่นบวกแล้วเราไปเจอคนคลื่นลบเราก็ต้องไปช่วยเหลือให้เขามีคลื่นบวกไงหรือว่าถ้าสมมติเจออุ้ยคนนี้คลื่นลบไม่คุยไม่คบถ้าเจอคลื่นบวกเหมือนกันโอเคคุยได้คบได้พอบวกบวกไปสักพักเอ้าลบเหรอเลิกคบอย่างเงี้ยเหรอ
คือหลักการของเขาเนี่ยถ้าคลื่นลบเขาก็ไม่ทำอะไรให้แต่ถ้าคลื่นบวกเนี่ยเขาก็จะ ส่งสัญญาณหรือว่าช่วยเหลือหรือจะทำอะไรให้ได้
แล้วเอาอะไรวัดว่าอันไหนบวกอันไหนลบ
ก็นี่ไงนี่
มีเกณฑ์อะไรวัดธนูเนี่ยเหรอคะ
ท่านพี่ท่านพี่ก็จะเป็นคนวัด
เขาจะฟันหนูไหม
อาจจะโดนไปแล้ว
เหรอ พี่โดนหรือยัง
หนูก็จะไปอยู่กับพี่หนุ่มกรรชัยกับ พี่ป๋องแล้วก็พี่คุณโอ๊ตปราโมทย์
พี่พี่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเหรอคะพี่
โอ้พี่ไม่โดนพี่ไม่โดนวันนี้เขาตรวจขึ้นสัญญาณพี่แล้วขึ้นเลย อ่าขึ้นสองคืดเลย
พี เอ็ม สองจุดห้า เข้า
มีคลื่นพลังบุญ อย่างนี้เลย
ยินยินดีด้วยนะคะแข็งแรงเนาะคลื่นพลังพี่แข็งแรงนะ